ครับ
นะคะเทียบโอนประสบการณ์สำหรับคนที่มีงานทำนะคะน้องๆทั้งภาคปกตินะคะซึ่งจบมสามหรือจบมหกนะคะสามารถเข้าศึกษาต่อได้นะคะเรามีทั้งหมด
ต่อยอดเลย
ต่อยอดเลยนะคะมีทั้งหมดหกสาขา
ครับ
ค่ะมีบัญชีคอมพิวเตอร์นะคะธุรกิจสถานพยาบาล
ครับ
การตลาด
ครับ
นะคะทรัพยากรมนุษย์นะคะแล้วก็เทคนิคยานยนต์เครื่องกลไฟฟ้านะคะแล้ว สถาบันของเรานะคะ
ครับ
เป็นสถาบันที่มุ่งสร้าง อนาคตให้เด็กนะคะจบแล้วมีงานทำ
จบแล้วมีงานทำ
นะคะ
นะครับ
นะคะเรามุ่งเน้นตรงนี้มากนะคะขอเชิญนะคะผู้ปกครองที่สนใจนะคะเรา ยินดีที่จะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะเหมือนเป็นบุตรหลานของเราค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่าครอบคลุมในเรื่องของการเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับในหลายๆสาขาในหลายๆด้านตอนนี้มีธุรกิจสถานพยาบาลซึ่งตอนตอนนี้เป็นที่ยอมรับเป็นอย่างมากแล้วก็ให้ความสนสนใจเข้ามาเรียนกันเยอะแล้วก็เทียบโอนประสบการณ์เรียกว่ามาได้เลยแทบทุกรุ่นตอนนี้นะครับหลายจังหวัดให้ความสนใจให้ความสำคัญไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้จะปรับวุฒิการศึกษาวิทยาฐานะของคุณยินดีมาเลยที่นี่มาปรับกันมานำวุฒิการศึกษากัน ให้เท่าทันกับเหตุการณ์ทันสมัยมากขึ้นวันนี้เราจะปรับตัวเองเข้าสู่อาเซียนด้วย
ใช่
ต้องตามให้ทันต้องเตรียมให้พร้อม
ค่ะ เพราะว่าเขาเน้นเรื่อง งานอาชีพมากๆนะคะมีการแข่งขันเข้าเข้าสู่อาชีพนะคะดังนั้นจบสายอาชีพเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พร้อมที่จะเข้าอาเซียน
ครับเตรียมความพร้อมด้วยการศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรีวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์
เพิ่มทักษะและความชำนาญค่ะ
มีเพื่อนฝูงหลากหลายอาชีพ
นำไปใช้ในหน่วยงานได้จริง
ผมมาเรียนรู้เพื่อนำทฤษฎีเนี่ยไปใช้ในหน้าที่การงานครับ
ปรับวุฒิตัวเองค่ะ
เรียนจริงรู้จริงต้องการตลาดครับ
รู้ลึกช่องทางการตลาดเข้าถึงใจผู้บริโภคครับ
ประสบผลสำเร็จในการขายค่ะ
ที่นี่เรียนจริงรู้จริง
โลกก้าวไกลตั้งยุคไอทีค่ะคอมพิวเตอร์ค่ะ
หลายรุ่นแล้วที่สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรีมีความมุ่งมั่นเป็นวิทยาลัยผู้สร้างอนาคตจบแล้วมีงานทำ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรีเปิดรับสมัครนักศึกษาเทียบโอนประสบการณ์อาชีพรุ่นที่ สิบห้า ระดับปวช ปวส สาขาบัญชีการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจการจัดการทรัพยากรมนุษย์ธุรกิจสถานพยาบาลเทคนิคยานยนต์เครื่องกลไฟฟ้าเรียนเฉพาะวันอาทิตย์จบหลักสูตรภายใน สิบ เดือนผ่อนชำระค่าเทอมได้สมัครด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม หก หก หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด บริการสายงานด้านวิศวกรรม ติดตั้ง ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า เครื่องจักรเครื่องปรับอากาศ งานเชื่อม งานก่อสร้างทุกประเภท และงานผลิตชิ้นส่วน วัสดุทดแทนธรรมชาติทุกชนิด บริษัท อี แอนด์ อี Inter Service จำกัด ได้รับรองมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เชื่อมั่นในบริการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด อี แอนด์ อี Inter Service คุณภาพได้มาตรฐาน บริการประทับใจ เชิญพิสูจน์ความอร่อย รสชาติระดับประเทศก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กก๋วยเตี๋ยวดังอดีตห้านายกรัฐมนตรีต้นตำรับพ่อเต็งวัดดงมูลเหล็กเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อโคขุนคัดสรรพิเศษจากกำแพงแสนหอมนุ่มเปื่อยน้ำแกงสูตรเฉพาะจากญี่ปุ่นเครื่องในเอ็นแก้วขอบดงริ้วม้ามลิ้นเนื้อสดตับลูกชิ้นเนื้อชิ้นเอ็นแคบหมูพิเศษชุดใหญ่หม้อไฟรวมมิตรก๋วยจับยวนก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณใส่มะนาวสดรสจัดจ้านไม่ใส่ผงชูรสก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กสาขาสอโอชาทางแยกเอราวัณถนนนเรศวรซอยสิบสี่ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด เก้า ของดีที่อยากให้ลอง ฝนตก ถนนลื่น
อย่าละเลยตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์
อย่าละเลยการวางแผนก่อนเดินทางครับ
อย่าขับรถด้วยความเร็วสูง
อย่าละเลยการตรวจเช็คระบบเบรกในหน้าฝนนะคะ
อย่าใช้รถหากไม่จำเป็น
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจในรอบวันนี้กับรายการเขย่งก้าวกระโดดนะครับต้องย้ำเลยนะครับอยากให้ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องราวที่น่าสนใจหลายๆรายการผ่านวานอน Channel วานอน Channel เคเบิลทีวีลพบุรีนะครับอยากจะชมเรื่องราวในท้องถิ่นใกล้ชิดพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับก็ต้องชมวานอน Channel เคเบิลทีวีแห่งนี้เนี่ยแหละครับซึ่งผลิตโดยบริษัท ดี เจ Advertising and Product จำกัดร่วมกับชมรมเคเบิลทีวีลพบุรีนะครับเปิดโอกาสให้มีสิ่งดีๆแบบนี้เพื่อทุกๆคนทีเดียวครับอยากให้เป็นหูเป็นตาเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมบ้านเรานะครับหลากหลายเรื่องราววานอน Channel นะครับโดยคุณวิโรจน์รัตนวิภาหะอำนวยการผลิตนะครับก็สามารถให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางครับต้องย้ำเลยวานอน Channel วานอนนิวส์นะครับวานอนเรดิโอหรือจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลพบุรีวานอน ดอท คอม หรือเข้าไปที่แฟนเพจครับที่วานอน Channel ที วี นะนี่คือสื่อต่างๆทุกแขนงที่เราจะมุ่งหวังตั้งใจ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์โฆษณาทุกช่องทางครับให้ถึงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดและก่อเกิดประโยชน์กับพี่น้องอย่างสูงสุดนะครับฝากไว้ในใจของทุกๆคนกับวานอน Channel แล้วก็จะมีรายการต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆแล้วก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคมนะครับวันนี้รายการเขย่ง-ก้าวกระโดดหมดเวลาแล้วครับผมสิงหล เหล็กเข็มคุณวิโรจน์รัตนวิภาหารและทีมงานบริษัท ดี เจ Advertising and Product จำกัดลาคุณผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆสวัสดีครับ
อีกแล้วครับท่าน